สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับต้อมเบคแฮมครับผม วันนี้เรามาเจอที่สวนพี่หนุ่ยนะครับ สวนพี่หนุ่ยแปลงนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ MA ปีนี้เป็นปีที่2นะครับ ก็วันนี้ผมมา เที่ยวสวนทุเรียนที่บ้าน แล้วก็พอดีเข้ามาดูสวนของพี่หนุ่ยด้วยเลยครับ ก็ วันนี้ของพี่หนุ่ยก็อยู่ในช่วง เป็นหางแย้นะครับ แล้วก็มีใบอ่อนด้วยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ของพี่หนุ่ยก็ได้ใช้3ขุนพลนะครับ ในการฉีดนะครับ ในการฉีดเพื่อ ทำให้ยอดเขาไม่กว้างนะครับ แล้วก็รีดความเขียวนะครับ สิ่งสำคัญ มีคนหลายคนบอกว่านะครับว่าช่วงใบอ่อนเนี่ยถ้าเราให้อาหารนี่ยอดเขาจะเลื้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าการให้อาหารช่วงใบอ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าอาหารจำพวก เหล็กทองแดงพวกนี้ครับ ถ้าเราเอามาบวกกันก็จะเป็นตัวที่สร้างความเขียวสร้างคลอโรฟิลล์ได้ง่ายนะครับ ก็ที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เราอยากให้ดูใบของพืชนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ใบเขา ใบเหลืองขาดธาตุเหล็กนี่ก็ใบเหลืองนะครับ ขาดธาตุเหล็กขาดพวก สังกะสีขาดแมงกานีสเนี่ยอาการเขาก็จะมีความเหลืองผสมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัว Nutripen AG ตัวนี้ครับธาตุอาหารเขาเนี่ยจะเป็นทั้งอาหารรองและอาหารเสริม แล้วก็ มีกรดอาหารเชิงซ้อนนะครับ พวกกรดอะมิโนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับพวกนี้เป็นกรดเชิงซ้อนนะที่ใช้ห่อหุ้มเป็นคีเลตนะครับ เป็นคีเลตที่ใช้กับพืชได้ กินเร็วนะครับ ภายใน 12 นาทีนะครับ ซึ่งพืชสามารถทำให้ใบเขาเขียวเร็วนะครับ การใช้ ในช่วงหางแย้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าดอกหางแย้ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์แล้วก็ เกสรผสมไม่ดีนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือก่อนดอกบานควรฉีดแคลเซียมโบรอน AG นะครับ ก่อนดอกบานควรฉีดเข้าบริเวณดอกเลยนะครับ แล้วก็พอหางแย้ไหมนะครับ หางแย้ไหมเราก็ควรใช้ AG แคลเซียมนะครับ ฉีดประมาณ3 ถึง 7 วันนะฉีดสัก2รอบครับ เพราะว่าให้หางแย้สมบูรณ์นะครับ ปีนี้ถ้าเกิดว่าหาอาหารไม่ถึง ยิ่งหางแย้ไม่สมบูรณ์ด้วยครับ ก็จะติดยากนะครับ แต่ละแปลงจะทำยากมากครับปีนี้ แล้วก็ช่วงฝนกระแทก4ครั้งนะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ ก็สวนนี้ก็ผมมาดูของพี่หนุ่ยครับ ใบของแกเนี่ย จะต่อเหมือนกันนะครับ ต่อยอดแต่ว่าใบของแกนี่คือเขียวหมดแล้วนะครับ เขียวเข้มเลยเพราะพี่หนุ่ยแกจะประมาณ4วัน หรือ7วันครั้งนะครับ ซึ่งพี่หนุ่ยใช้3ขุนพลในการใช้ในปีนี้นะครับ ก็จะเป็นโพแทสเซียมนะครับ ที่พี่หนุ่ยใช้นะครับ และเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ AG 3 ตัวนี้ในการใช้นะครับ ฟุตเวิร์กในการใช้ในช่วงนี้3ตัวนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราเร่งความเขียวให้กับพืชได้ ก็จะทำให้ดอกทุเรียนติดดีนะครับ เพราะว่าใบเขาเนี่ยจะสามารถปรุงอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าตัวนี้ครับ โพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียม 0028 ทำไมเอามาใช้ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นตัวที่แบ่งพูนะครับ แบ่งพูสร้างความหวาน ดึงความหวานให้กับทุเรียน แล้วก็ทำให้ลูกสวย ในช่วงนี้ที่เราใช้โพแทสเซียมเพราะโพแทสเซียมเป็นตัวกลางนะครับ 0028 ตัวนี้ครับเป็นตัวกลางสำคัญในการลำเลียงน้ำตาลไปสะสมในส่วนของพืชนะครับ ทำให้พืชมีความสมบูรณ์และมี รวมทั้งมีภูมิต้านทานต่อโรคมากขึ้นนะครับโพแทสเซียมตัวนี้คือเป็นตัวกลางนะครับ ในการที่เคลื่อนย้ายน้ำตาล แสดงว่าเป็นตัวกลางเวลาเราฉีดใบเนี่ยใบเขานี่จะไม่ขยายมากเพราะมันจะดึงน้ำตาลเข้าใบได้เร็ว แล้วก็ทำให้ โดยน้ำตาลโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าของสารพวกนี้จะมีน้ำตาล คือมันจะดึงให้ใบเนี่ยดึงน้ำตาลเข้าใบเร็วขึ้น ใบเขาจะไม่กว้างแล้วก็จะเขียวแล้วก็เล็กลงนะครับ เมื่อเราใช้ AG ไปเร่งเขียวด้วยใบเขาจะไม่ทันได้ขยายครับมันจะเขียวเลยนะครับ จะไม่กว้างนะครับ แล้วก็ ตัวปิดตูด 0028 เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงยอดที่เขาพุ่งถลาวพุ่งเยอะอย่างเงี้ยครับ เราควรใส่อัตราส่วนในประมาณ 200 ซีซีนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็เราใช้ตามที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ แคลเซียมบอรอนนี่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแคลเซียมบอรอนตัวนี้ มันป้องกันเรื่องการหลุดร่วงอยู่แล้วนะครับ ของดอกของผลนะครับ แล้วก็ AG ก็มีโบรอน 2 ตัวนี้จะบวกกันดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารอาหารจำพวกเดียวกันนะครับ จำพวกคีเลตนะครับ ในการห่อหุ้มแล้วก็กินง่ายนะครับ เป็นไม่ตกค้างในใบพืชใบไม้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ MV อยู่ครับ อยากให้เข้าใจเรื่องการใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับแล้วก็เราใช้ 0028 มาช่วยในการฉีดดอกฉีดอะไรก็คือก็โอเคนะครับ เพราะว่า 0028 ตัวนี้ไม่มีฤทธิ์ในการ กดลูกนะครับ ไม่มีฤทธิ์ในการกดลูกหรือว่าไม่มีฤทธิ์ในทำเขาเรียกว่าถ้าเกิดถ้าใช้เราใช้ปุ๋ยที่ตัวหลังสูงมากเกินไป ก็จะทำให้เป็นทุเรียนเนี่ยมันจะโตไม่ขึ้น กลายเป็นลูกทรงกลม ไม่ขยายนะครับ แต่ตัวของเราไม่เป็น NC ครับไม่ใช่เคมีบังคับพืช เป็น NC ที่เราแต่เราต้องใช้ต่อเนื่องครับ ถึงจะเห็นผล 100% นะครับ สารอาหารไม่มีหลายตัวครับ แต่ช่วงนี้ผมจะคุย3ตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้สภาวะ ที่เจอกันก็คือ ปัญหาเรื่อง ใบล่างไม่ดีด้วยนะครับ ใบล่างไม่ดีแล้วก็ ถ้าใบล่างไม่ดีเนี่ย ใบยอดใหม่มานะครับ ก็ทำให้ดอกร่วงได้เหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ พูดถึงว่าการเคลื่อนย้ายอาหารทุกอย่างนะครับทำให้พืชไม่เครียดอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ผมว่าตัว AG นี่คือเป็นตัวหลักเหมือนกันในการใช้นะครับ ผมว่าทุกคนนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ MV นะครับควรคำนึงถึงว่าเราควรใช้ให้ต่อเนื่องครับถ้าเราฉีด15วันครั้ง14วันครั้งในช่วงที่เขาวิกฤตเราควรให้อาหารให้พอนะครับใบส่วนหนึ่งใบก็ดึงอาหารไปใช่ไหมครับใบก็ดึงอาหารไป แล้วก็ ดอกเนี่ยครับดอกก็ดึงกินอาหารด้วยลูกก็กินอาหารเราควรใส่อาหารเพิ่มอีกประมาณสัก เหมือนเราใช้สัก200อาจจะเพิ่มอีกสัก100เราใช้100หนึ่งเพิ่มเป็น200อย่างเงี้ยครับเพิ่มเพื่อให้เขาเพียงพอกับใบเพียงพอกับดอกแล้วเขาจะไม่ร่วงนะครับการที่เรา ใช้ประหยัดเกินไปหรือว่าใส่น้อยเกินไปนี่ก็ทำให้พืชไม่พอนะครับไม่พอเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงใบและเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกนะครับ เขาสามารถถ้าเกิดว่าเขาไม่เลี้ยงใบไม่พอเขาก็จะทิ้งดอกทิ้งลูกเพื่อว่าจะให้ตัวเองรอดนะครับเพื่อให้ต้นรอดนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุเรียนนะครับ เป็นพืชที่ น้อยใจง่ายทุเรียนนะครับในการติดนะครับ สารอาหารที่สำคัญที่สุดของ MV ก็คือหลักๆในช่วงที่ติดดอกนะครับ ก็คือ3ตัวนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใบไม่มีอะไรเลยนะครับผมอาจจะใช้เป็น48นะครับ48ตัวนี้ มันก็จะบำรุงต้นใบครบกันเลยถ้าในช่วงที่ใบปกติก็จะใช้48นะครับ NPK นะครับ48 18นะครับก็สามารถใช้ได้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงวิกฤตยอดอย่างเงี้ยไม่ควรใส่ตัว48เราควรจะเอาตัว0028มาใช้จะเหมาะสมกว่านะครับวันนี้ผมมาเที่ยวสวนของพี่หนุ่ยนะครับก็วันนี้จะให้ดูว่าสวนพี่หนุ่ยเนี่ยมันมีดอกรุ่นไหนประมาณไหนนะครับก็ วันนี้ก็มา ไม่ได้คิดว่าจะมาทำ YouTube ที่นี่ครับวันนี้แต่ว่าพอดีผมมาที่บ้านแม่ผมครับก็เลยว่าจะมาถ่ายทำดูว่า เรียกว่าหาโอกาสเลยเข้ามาดู เพื่อไม่ทิ้งเวลาให้เสียเปล่าก็เลยมาทำ YouTube ในสวนของพี่หนุ่ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูครับว่าพี่หนุ่ยเนี่ยเขาจะใช้อาหารช่วงนี้7 วันครั้งเลยนะครับเพราะว่า พี่หนุ่ยจะติดตามการใช้ของผมแล้วก็ปีแล้วที่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ปีนี้ผมดูแล้วหางแย้แกอ้วนดีครับเพิ่งบานเสร็จดูว่าดอกติดดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกันครับ อันนี้เป็นของพี่หนุ่ยนะครับก็นี่เป็นหางแย้ไหมแล้วนะครับ เป็นหางแย้นะครับ พี่หนุ่ยนี่แกจะใช้แปลงที่ห้วยเหมืองด้วยนะครับแปลงที่ห้วยเหมืองแล้วก็แปลงที่แกซื้อใหม่ที่ อยู่ตำบลบ้านควนทางชุมพรนะครับทางบ้านหาดยายนะครับ บ้านควนนะครับอันนี้แปลงนี้ก็ใช้นะของแกก็จะเป็นหลายรุ่นอยู่ครับก็มีรุ่นหางแย้เนี่ยครับแล้วก็ ถ้าว่าอ้วนอย่างนี้นะครับก็คือโอเคแล้วครับหางแย้ให้ดู มันอ้วนป่องๆอย่างเงี้ยแสดงว่าดึงอาหารดึงแคลเซียมดึงอะไรเข้าดีแล้วเนาะแต่ทีนี้เราไปดู โซนล่างนะครับโซนล่างที่เป็น เป็นทุเรียนของแกนะครับก็ทุเรียนแกเนี่ยเป็นทุเรียนแปลงใหญ่นะครับ แปลงใหญ่นะครับ แปลงใหญ่ต้นใหญ่ทุเรียนนี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะหลายปีนะครับอยู่ประมาณ20กว่าปีแล้ว เนาะ20กว่าปีแล้วเนาะ ก็เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่พี่หนุ่ยใช้ เนี่ยครับ จะเป็นพวกแคลเซียมหรือเป็นพวกนี้ครับใช้ ก็ใช้ทุกตัวนะครับนี่ก็เป็น0028ด้วยนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ ใช้ Discipline AG นะครับ ใช้ทุกตัวครับ ก็เดี๋ยวไปดูครับ นี่อย่างนี้ครับโอเคแล้วอย่างนี้ ถ้าเห็นขึ้นลูกแล้วเริ่มขึ้นลูกแล้วครับอย่างนี้ รุ่นนี้เริ่มขึ้นลูกแล้วขอพี่หน่อยนะครับ อย่างนี้ก็ติดถือว่าโอเคแล้วครับ มีหลายรุ่นนะครับก็เดี๋ยวไปดูในสวนนะครับ ดูมุมกว้างครับ ยอดต่อเหมือนกันครับแต่ว่าพี่หนุ่ยฉีดจนใบเขียวเข้มแล้วครับอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ถ้าเจอฝนก็ใบก็แก่เร็วครับอย่างนี้ มีหลายรุ่นเหมือนกันครับก็ ถ้าอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่ห่วงแล้วครับเพราะว่า ยังไงก็ต้องติดนะครับ ลูกอย่างนี้ติดแน่นอนครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ที่หลงมาเนาะ รุ่นนี้ก็มีเหมือนกัน รุ่นนี้ก็เริ่มเป็นจะขึ้นไข่ไก่แล้วเนาะ ดูสวนของแกก็ โอเคนะครับก็โอเคนะครับนี่ก็เห็น เนี่ยครับ รุ่นนี้ปกติจะร่วงเยอะนะถ้าอาหารไม่ถึงนะหางแย้ตัวนี้จะร่วงหลายแปลงนะ ที่ปล่อยธรรมชาตินะครับแต่ของแกนี่อัดแคลเซียมโบรอน AG เนี่ยเขาอัดตลอดเลย อัดทุกรอบนะครับ แกใช้ยาถึงมากนะครับ ทำให้ติดดีนะครับก็ติดใช้ได้ครับอย่างนี้ วันนี้เจ้าของสวนบอกว่าเข้ามาดูให้หน่อยก็เลยมาทำ YouTube เลยนะครับ กิ่งนี้ก็ไม่ต้องเอาเยอะนะครับได้ดูจากต้นนี้ต้นใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้ติดก็พอประมาณนะครับก็ขึ้นลูกแล้วครับเริ่มขึ้นลูกแล้วครับ เริ่มขึ้นลูกแล้ว เนี่ยครับใบอ่อนนะครับใบอ่อน เป็นใบอ่อนกับต้นนี้ครับแต่ว่ายอดที่ออกมานะครับมันก็จะเขียวเข้ม คลี่ออกมาเขียวเข้ม 2-3 ใบอย่างเงี้ยครับใบอ่อน ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับก็มีกิ่งล่างที่ร่วงมั่งนะครับ มันก็ร่วงเหมือนกันนะครับหางแย้นะครับแต่ว่าที่ติดมาก็เห็นโอเคอยู่ครับ ประมาณ 80% นะครับที่ติดอยู่ ช่วงโดนฝนมันเหมือนกันนะครับช่วงนี้โดนฝนนะครับ นี่ครับทุเรียนต้นใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับใบล่างเขาจะสอดดีอยู่ ครับ ที่นี่จะเป็นใบอ่อนนะครับ เป็นใบอ่อนเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ว่าใบเขียวแล้ว นะครับใบอ่อนแต่ก็ใบเขียวแล้วนะอย่างนี้เนาะ ก็ นี่เป็นหางแย้ครับที่ มันก็มีร่วงเหมือนกันนะหางแย้อย่างนี้ ดูนี่ที่มันร่วง คือมันก็ต้องเอาออกมั่งนะครับในของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ถือว่าโอเคครับ อย่างนี้ต้นหนึ่งประมาณ80ลูกก็โอเคแล้ว ก็ติดอยู่นะครับ ปกติเนี่ยจะติดยากมากรุ่นนี้ครับบางแปลงนี่เททิ้งทั้งแปลงเลยคือว่าร่วงทั้งแปลงครับที่ว่า ยิ่งใช้ยาผิดช่วงเขาเรียกว่ายาลายาหนอนยาร้อนนะครับผิดช่วงมาฉีดนะครับ ร่วงทั้งแปลงก็มีนะครับ นี่โอเคครับ ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ครับต่ออย่างนี้ ครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับต้อมเบคแฮมครับสวัสดีครับ